ในฐานะที่ผมเป็นประมุขของแก๊ง ผมจะไม่มีวัน ยอมให้ใครทำเรื่องชั่วๆอีกเด็ดขาด
ปรบมือดังๆต้อนรับแคนสำเนียงทอง
และพอแต่เปิดผ้าม่าน
นายคือคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งในชีวิตฉัน ฉันไม่อยากให้นายเป็นคนไม่ดี แล้วฉันก็คงรับไม่ได้ ถ้านายเป็นพวกนักเลงอันธพาลหรือว่ามาเฟีย
ความรักสำหรับคนอื่นเป็นเรื่องที่สวยงาม แต่สำหรับพวกเราแล้ว ความรักมันทำให้พวกเราอ่อนแอนะเว้ย ตราบใดที่เรายังเป็นมาเฟีย เราไม่มีสิทธิ์รักใคร
ทุกนาทีฉันมี
ใครใส่ร้ายพี่ก้องของฉันอีกนะ ฉันเนี่ยจะตบให้คอหลุดเลย
จะไปไหนก็ไปไป
นายบอกฉันเองนี่ ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากเจ็บ ก็ให้ลองหันมามองคนใกล้ๆตัว
ฝากดูแล หัวใจ
ทุกคนรู้ว่าตำแหน่งประมุขของแก๊งมังกรแดงคือความใฝ่ฝันของพี่ ถ้าต้องล้มประมุขคนเก่า พี่ก็จะทำ
คนอย่างแกฆ่าฉันไม่ได้
ตำแหน่งหัวหน้าแก๊ง ต้องเป็นของฉัน
แต่สายฟ้าตายไป ฉันก็เป็นนักร้องนำของวงมาโดยตลอด
มันทำแผนของฉันพัง มันต้องรับผิดชอบ วันนี้ไอ้แคนเนี่ยจะต้องไม่ได้อยู่ในคณะเรา
ใครที่ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทภายในวงเนี่ย จะต้องถูกไล่ออกจากวงนะ